หลังจากที่ โปรโมทต้น มะนาวไป ลูกมะนาวไป ตอนนี้มีผลเป็นผลการตอบรับที่ดี มะนาวหมดต้นแล้วครับ มีคนมาซื้อไป สองสามเจ้า ดูนะครับเนี่ย หมดต้นเลยเนี่ย ไม่มีเลย มีก็มีไม่เยอะ มีแต่ข้างบนนี่ครับ มองลูกไม่เห็นแล้ว นี่ครับ นี่ครับโอ้โห อันนี้ตอนไว้ ตอนอันนี้ตอน โอ้ย นี่ครับ ไม่มีแล้วเนี่ย อันนู้นเป็นท้องนา ข้างนอกเป็นท้องนา